ถ้าคุณตั้งจิต ต่อให้เนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณอาจจะมองไม่เห็นทางเลยว่าเอ้ย ฉันจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไง หรือฉันจะมีสิ่งสิ่งนั้นได้ยังไงเวลาที่คุณส่งความปรารถนาอะไรไปแล้วอะค่ะ จักรวาลรับรู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าที่ของคุณก็คือทำสิ่งที่คุณทำได้ณตอนนี้ก่อน อะไรที่คุณรู้สึกมี passion กับมันมากๆ คุณสนุกกับมัน คุณอยากทำมันนะคะ ให้คุณเลือกที่จะทำมันก่อน ค่อยๆตามความรู้สึกของตัวเองไป และถ้าคุณวางใจว่าเนี่ย ต่อให้ตอนนี้ฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะแบบมีเป้าหมายของฉันหรือความสำเร็จ ความปรารถนาที่ฉันมีได้ยังไง แต่ถ้าคุณลงมือทำทุกวันทุกวันอย่างสนุก คุณเชื่อไหมคะว่าพอคุณแบบสนุกกับระหว่างทาง พอคุณทำไปเรื่อยอะค่ะ คุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จโดยที่คุณไม่รู้ตัว สมาธิ manifestation จูนพลังจักรวาลเพื่อเสกชีวิตในฝัน คอร์สออนไลน์นะคะ ที่เรียนได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุ แล้วคุณต้องการอะไรในชีวิตนะคะ คุณก็แค่สร้างมันในหัวนี่ไง คุณก็แค่นั่งสมาธิ และมารู้เทคนิควิธีการ นอกจากคุณจะนั่งสมาธิแล้วเสกได้ คุณสามารถที่จะจูนข้อมูลจากจักรวาลได้ อยากเปลี่ยนชีวิตจากการนั่งสมาธิก็มาเจอกันนะคะ ในสมาธิ Manifestation นะคะ จากปกติ สองหมื่น พิเศษวันนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ทุกคน เย้